They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
アラ バ、左サイ ド 上がっていきます。
They hate when I keep dreaming I'll be famous.
モド リッチ。
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
アラバ、ここ は体か。
I got all this potential that's deep inside of me.
レバンドフ スキー。
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
自 分 で行く。
And they just want you to settle and do the right thing.
サラ。
So get a good job, don't slack off.
さあ、こ
Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
抜 けてく、上げ て きた。
<laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนักเตะอีกคนหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของใครหลายคนสำหรับแพ็ก Derbyday Madrid นะครับดาวิดอาราบาฮะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติออสเตรียนั่นเองนะครับอาราบาก็เคยมีร่างพิเศษออกมาแล้ว สอง ร่างนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆให้ดูด้วยนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง นี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะในเกมนี้นะครับที่อรรถประโยชน์นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กซ้าย ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าจะเอาไปเล่นตรงไหนดีแล้วเล่นเซนเตอร์เป็นตำแหน่งหลักของเขาในเวอร์ชันนี้เนี่ยเหมาะหรือเปล่านะครับผมสำหรับ full team เรอัลมาดริดด้วยนะคือบางคนอาจจะไม่ได้ทำ full team มาดริดนะครับแต่ถ้าเกิด full team มาดริดผมว่าลูดิเกอร์น่าจะเป็นเซนเตอร์ตัว destroyer ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับอีกคนนึงเนี่ยที่ยืนคู่กับลูดิเกอร์อาจจะเป็นอาราบาหรือว่ามิลิเตาหรือไม่อย่างไรนะครับแนวทางการอัพนะครับกด auto นำทางไปก่อนเราจะได้ overall rating อยู่ที่ เก้าสิบสี่ low bonus จับลงทีมก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับค่าพลังเด่นๆ แบบโดดๆ ของอาราบาร่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็น defensive awareness นะครับ ก็คือปฏิกิริยาความว่องไวในการเล่นเกมรับนะครับ สูงถึง เก้าสิบเจ็ด โดดมากนะ โดดจากค่าพลังอื่นมากๆเลยนะครับ ค่าพลังอื่นเนี่ยยังไม่ถึง เก้าสิบ เลยนะ อันนี้คือ เก้าสิบเจ็ด เลยทุกคน แล้วกด auto เนี่ยเกมจะใส่ defending มา สิบสอง เลยนะครับ lower body strength สี่เนี่ย speed แปดสิบ ไม่ควรลดนะครับ aerial strength ก็ไม่ควรลดเช่นกันนะครับ jump เนี่ย แปดสิบ สีเขียวอ่อนอยู่แล้วนะครับ speed แปดสิบ สีเขียวอ่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะบางทีผมคิดว่าเราอาจจะต้องใช้อาราบาไปยืนเป็นแบ็กซ้ายหรือว่ากองกลางด้วยไม่ใช่แค่เซนเตอร์นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นผมนะ ผมจะปรับลด defending ฮะ defending ให้เหลือ สิบเอ็ด พอนะครับ เพราะว่ามันโดดมากนะครับ defensive awareness เนี่ย เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไปเสริมตรงนี้นะครับ ไปเสริมที่ kicking power นะครับให้เป็น แปดสิบ นะครับผมแล้วก็มันจะไปเพิ่ม speed เป็น แปดสิบเอ็ด ด้วยนะฮะถ้าใครจะเอายืนเซนเตอร์จ๋าๆเลยนะครับผมก็ใส่ aerial strength ก็ได้นะครับ เราจะเหลือหนึ่ง point ไปอัพค่าทีมในขณะที่ overall rating ยังคงเป็น เก้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าเอาไปใส่ passing นะครับหนึ่ง point ไปใส่ passing เนี่ย low pass จะเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วเราจะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ได้ ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้ผมว่ามันจำเป็นสำหรับการเล่นกองกลางด้วยนะครับผมจาก เจ็ดสิบเก้า สีส้มเป็น แปดสิบ สีเอี่ยวอ่อนเอี่ยว สีเขียวอ่อนไม่ใช่สีเขียวอ่อนนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ เลือกได้ สอง แนวแล้วกันนะฮะ แนวแรกก็คือยืนเซนเตอร์อย่างเดียวเพียวๆ ก็ไปใส่ Aerial Strength ลด Defending นะครับผมไปใส่ค่าทีมได้หนึ่ง point นะครับ แต่ถ้าไปใส่ lower body strength เนี่ยไปใส่ passing อีกหนึ่งนะครับ จะใส่ค่าทีมไม่ได้นะครับผมก็จะต้องใส่ stat เพียวๆเลยนะครับเนี่ยยืน เก้าสิบเจ็ด ได้ทั้ง ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ แบ็กซ้ายนะครับส่วนในการรีวิวคลิปนี้เนี่ยผมจะจับเขายืนเซนเตอร์ไปตำแหน่งหลักก่อนนะครับ แล้วในช่วงท้ายเราจะจับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับผมมาดูรายละเอียดค่าพลังข้างในนิดนึงนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผม สไตล์ของเขาเป็น build up นะครับ ถ้าเกิดว่าไปยืนเป็นแบ็กซ้ายก็จะเป็น off style ไปนะครับผม เกมรุกเติมเกมรุก หกสิบสอง นะครับ ball control dribbling transition เจ็ดสิบหก หกสิบเก้า เจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้าอัพมาสายนี้นะ low pass เราได้มาเป็น แปดสิบ เราใส่ passing หนึ่ง ด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ใส่ก็เป็น เจ็ดสิบเก้า นะครับ lofted pass แปดสิบเอ็ด นะครับลูกโหม่ง เจ็ดสิบสี่ นะครับ ยิงลูกฟรีคิกได้นะฮะ เจ็ดสิบแปด นะครับ ลูกโค้งก็ได้นะครับ เนี่ยเล่นแบ็กซ้ายเปิดโค้งได้นะครับ เจ็ดสิบแปด นิดนึงนะฮะ Defensive Awareness นะครับ ผมลดจาก เก้าสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบหก นะครับ ก็ยังสูงอยู่ดีนะฮะ Tackling เนี่ย การเข้าปะทะบอล แปดสิบหก นะครับ ความดุดัน แปดสิบห้าเอ่อ Defensive Engagement การช่วยเกมรับ แปดสิบเจ็ด นะครับ เนี่ย ค่าพลังมันโดดที่ Defensive Awareness นะครับผม Speed แปดสิบเอ็ด Speed ต้น เจ็ดสิบสาม นะฮะ ก็ยังยืนแบ็กซ้ายได้นะครับ Kicking Power ยิงแรง แปดสิบ จัมป์แปดสิบ นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จัมป์แปดสิบ ผมว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีปัญหาสำหรับการเล่นเซนเตอร์หรือเปล่านะครับ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสาม นะครับ balance ทรงตัว เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็ความอึด stamina แปดสิบเอ็ด นะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้าย เท้าขวาเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย แต่ใช้แล้วความแม่นยำ สาม เต็ม สี่ นะครับ สกิลนะครับผมก็มีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max นะครับ มี cut มี high end turn หนึ่ง สกิลครองบอลนะครับ มีสกิลยิงด้วยนะ knuckle shot dipping shot นะครับสองสกิลยิง แล้วก็มีสกิลทำชิ่ง one touch pass through passing แทงทะลุช่อง weighted pass วางบอลไกลแม่นยำ pinpoint crossing นะ cross บอลจากด้านข้างเนี่ยสกิลพวกนี้เอาไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายหรือกองกลางได้นะครับ แล้วก็สกิลเกมรับมีสกิลเข้าปะทะบอล interception sliding tackle นะครับ แล้วก็กัปตันซีภาวะการเป็นกัปตันทีมนะครับ ความสามารถค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กซ้ายหรือกองกลางนะครับสำหรับดาวิดอาราบา ภาพจำของอาราบาผมตั้งแต่ตอน PES สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนอยู่บาเยิร์นเนี่ยก็ยังไม่ลืมเลยนะครับอาราบาเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเกมภาคเก่าเนี่ยอาราบาจะยืนได้หลายตำแหน่งกว่านี้นะครับ แล้วค่าพลังเนี่ยสูงทุกตำแหน่งเลยนะครับ แบ็คขวาก็ยืนได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แต่ว่าในร่างนี้เนี่ยคือปัจจุบันเขาก็เล่นตำแหน่งหลักเป็นเซนเตอร์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมว่า pattern ค่าพลังของอาราบาในเกมมันยังเอื้อต่อการเล่นกองกลางกับแบ็กซ้ายมากกว่านะครับ สังเกตได้จากค่าพลัง จริงอยู่ว่าร่างนี้เนี่ย defensive awareness จะโดดที่ เก้าสิบเจ็ด หรือ เก้าสิบหก ที่อัพตามผมนะครับ แต่ว่าค่าพลังเรื่องของการเข้าปะทะบอลนะฮะ การช่วยเกมรับต่างๆ ความดุดันอะไรต่างๆเนี่ยเซนเตอร์ผมว่าอาจจะส่วนตัวผมคิดว่ามันยังไม่ถึงกึ่นขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ build up ก็ตามนะครับ ผมจับยืนคู่กับลูดิเกอร์เนี่ย รู้สึกว่าลูดิเกอร์จะขโมยซีนได้บ่อยครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าบอลมาเข้าทางอาราบาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยดุดันอ่ะคืออาจจะด้วยเป็นเพราะสไตล์บิวอัพด้วยไม่ใช่ destroyer เหมือนลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์ร่างนี้ก็เป็นร่างดราก้อนบอลนะครับเป็นร่างที่หลายคนชอบมากนะครับผมทำให้มีความรู้สึกว่ามันเปรียบเทียบไงพอยืนคู่กันแล้วเปรียบเทียบอันนี้ลูกจังหวะสกัดลูกกลางอากาศนะครับแล้วส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงนะครับแต่เพียงแต่ว่าการยืนตำแหน่งเขาดีมากไงเหมือนกับลุคชอในในปัจจุบันนี้นะครับที่ยืนเซนเตอร์ไปตำแหน่งหลักนะครับผมว่าอารมณ์คล้ายๆกันนะครับคือถึงแม้ว่าการยืนตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยจะนิ่งจะมีการอ่านเกมที่ขาดที่ดีนะครับอันนั้นคือในชีวิตจริงนะแต่ในเกมเนี่ยสรีระเรื่องสภาพร่างกายมันผมว่ามันยังจำเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสูงพลังกระโดดความแข็งแกร่งต่างๆการเข้าปะทะบอลความดุดันอะไรพวกนี้นะครับผมว่าเซนเตอร์มันยังจำเป็นที่จะต้องใช้ค่าพลังแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่า awareness ของอาราบาจะสูงนะครับ defensive awareness คือปฏิกิริยานะครับต่อเกมรับปฏิกิริยาต่อลูกบอลนะครับเวลาจังหวะบอลที่จะต้องเล่นเกมรับเนี่ยเขาจะลงมาปุ๊บนะลงเข้าตำแหน่งไวนะครับอันนั้นอ่ะโอเคยอมรับนะครับแต่หลังจากที่ลงตำแหน่งแล้วเนี่ยการเข้าปะทะบอลความดุดันอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องดูจังหวะต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับผมมันก็เลยแบบว่าอืมมันจะจะดีจะเด่นไปสักอย่างหนึ่งมันก็แบบอืมเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างอื่นให้ดูแล้วกันนะครับในเกมนี้ก็จะมีออกมาสี่ร่างรวมร่าง standard นะครับร่างซ้ายมือสุดคือร่างที่เรารีวิวอยู่นี้นะครับร่างที่สองเป็นร่างที่ใช้ดราก้อนบอลแรกในช่วงตลาดซัมเมอร์ตอนย้ายมามาดริดช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ร่างที่สามเป็นร่างเรอัลมาดริดนะครับใน Club Selection นะครับผมก็ถ้าอัพแบบกด auto นะครับร่างที่ใช้ดราก้อนบอลแรกร่างที่สองเนี่ยจะเด่นกว่าหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นกองกลางแบ็กนะครับเปิดเกมรุกอะไรต่างๆเนี่ยจะดีกว่าทั้งหมดนะครับมีแค่เรื่องของ defensive awareness นะครับผมที่ร่างนี้เนี่ยโดดไปที่ เก้าสิบเจ็ด เลยถ้ากด auto นะครับส่วนอื่นๆย่างอื่นๆเนี่ยคือร่างดราก้อนบอลร่างที่สองเนี่ยดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าร่างนี้นะครับก็เป็นร่างที่มีค่าทีม play style เก้าสิบ ทุกอย่างนะครับร่างที่ใช้ดราก้อนบอลแรกเนี่ยก็ยังมี แปดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ที่เหลือนะครับผมอาจจะดีกว่าในเรื่องของค่าทีมนั่นเองสำหรับอาราบาร่างนี้นะครับแต่ร่างที่ใช้ดราก้อนบอลแรกบางคนก็ไม่มีไงแต่ว่าก็เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่าเออมันก็มีร่างแบบไหนก่อนหน้านี้ออกมานะครับผมอันนี้เป็นจังหวะที่เติมเกมลุกขึ้นไปนะครับผมผมลองนิดนึงฮะลองว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับดูจังหวะ ค่อยๆโยกค่อยๆหลอกค่อยๆบังบอลนะดูว่าดูมาดิมาดิ <laughs> อันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเออสำหรับการยืนเซนเตอร์นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเล่นกับ full เรอัลมาดริดแล้วยืนคู่กับลูดิเกอร์เนี่ยมันอาจจะลงตัวในระดับหนึ่งนะครับเป็นตัวที่วางบอลได้ดีนะเพราะว่าสไตล์เขาเป็นบิวอัพนะครับเนี่ยวางบอลออกซ้ายออกขวานะครับด้วยความที่เป็นกองกลางตัวเก่านะครับหรือว่าแบ็กซ้ายตัวเก่าวางบอลแม่นนะครับมี skill weighted pass อะไรด้วยนะครับเป็นตัวที่ออกบอลจากตอนลึกได้ดีนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับลูดิเกอร์เนี่ยโอเคนะสำหรับ full เรอัลมาดริดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมยังไม่เคยลองคู่กับมิลิเตานะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงตัวหรือเปล่าลูดิเกอร์นี่คือเขาแบบดุดันอยู่แล้วสำหรับร่างนี้นะครับทำให้มันลงตัวกับบิวอัพนะครับหรือถ้าเอาไปเล่นกับทีมอื่นที่ไม่ใช่ full มาดริดนะครับไปยืนยืนกับตัวอื่นผมว่าในเกมนี้มันยังมีเซนเตอร์สไตล์บิวอัพที่ค่าพลังสวยๆนะครับผมแล้วก็สรีระร่างกายความแข็งแกร่งความดุดันมากกว่าอาราบาหลายตัวนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดอัพอาราบาตามผมเนี่ยคือเอาไว้เป็นตัว rotation กับมิลิเตาหรือว่าเป็นตัว rotation กับกองกลางหรือแบ็กซ้าย มากกว่านะฮะจะดีจะดีที่สุดนะครับผมอันนี้คือไม่ได้แบบว่าเขาไม่เก่งสำหรับเซนเตอร์นะแต่ว่าเขาเก่งสำหรับด้านอื่นด้วยนะครับผมสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ผมอัพไปแหละถ้าเพิ่ม passing ให้อีกสักหนึ่ง point นะครับเป็น passing เอ่อ low pass แปดสิบเนี่ยเราจะได้เอาไว้ไปยืนแบ็กซ้ายหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ได้อีกด้วยนะครับในชีวิตจริงถ้านักเตะแบบนี้เนี่ยผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ชอบนะเล่นในหลายตำแหน่งนะครับแต่ในเกมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็อยากได้นักเตะที่แบบเก่งด้านใดด้านหนึ่งไปเลยใช่ปะนี่ฮะวางบอลเนี่ยตอนลึกกับโคตรแม่นเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบเอาเซนเตอร์วางบอลนะครับดูจังหวะเกมรับนะครับนี่ยังยืนเซนเตอร์อยู่นะฮะวิ่งเบียดกับซิเลนสกี้นะครับกระแทกไปคว่ำไปเลย <laughs> เอออยู่ที่จังหวะเราด้วยนะครับแต่ปฏิกิริยาเขาโอเคนะฮะปฏิกิริยาในการแบบเข้าไปสกัดเกมรับอะไรพวกนี้นะเข้าไปยืนตำแหน่งเกมรับอะไรพวกนี้พอโดนสวนกลับไปไวอะไรพวกนี้เขาลงตำแหน่งได้ไวนะครับ ปฏิกิริยาดีนั่นเองนะ defensive awareness นะครับ ดูจังหวะการวางบอลอีกทีนึงนะครับออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังได้แล้วแต่เราจะเปลี่ยนจังหวะของเกมได้นะครับเป็นตัวที่พลิกจังหวะของเกมได้นะครับเป็นตัวที่วางบอลให้ปีกให้กองหน้าได้นะครับผมเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกทันทีนะครับตูม <laughs> อ่าทีนี้เดี๋ยวจับ ลองยืนเป็นแบ็กซ้ายแล้วกันนะครับแบ็กซ้ายในค่าพลังก็เป็นเก้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเออมันก็จะเป็น off style ไปนะครับเพราะว่าสไตล์ของเขาร่างนี้จะเป็นบิวอัพนะครับทุกร่างของอาราบาในเกมภาคนี้เนี่ยเป็นสไตล์บิวอัพทั้งหมดแล้วนะครับจริงๆจะว่าไปตั้งแต่ PES สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับเป็นบิวอัพทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีตอน PES สองพันยี่สิบนั่นแหละครับที่เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายบ้างในบางร่างตอนอยู่บาเยิร์นนั่นนะครับผมยืนแบ็กซ้ายนะครับจังหวะเติมขึ้นมาแล้วเปิดเนี่ยเปิดด้วยเท้าซ้ายเป็นเท้าหลักนะครับแล้วมี skill สนับสนุนในการเปิดบอล pinpoint crossing อะไรแบบนี้นะครับแล้วด้วยความที่เกมรับดีด้วยนะครับผมถ้าเกิดยืนแบ็กซ้ายเนี่ยเหมือนเราจะได้แบ็กซ้ายสายเกมรับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับแล้วเป็นแบ็กซ้ายที่เติมเกมรุกได้นะครับเปิดได้ speed ก็พอมีนะครับแล้วความแม่นยำก็พอได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ายืนแบ็กซ้ายนี่คือโอเคเลยนะ <laughs> ถ้าถ้าคุณแบบอยากได้เซนเตอร์ตัวใหญ่ๆเล่นลูกกลางอากาศดีๆนะครับผมหรือเป็นตัวที่ดุดันนิดนึงนะเอาอาราบาขยับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายผมว่าเหมาะเหมือนกันนะครับเออแล้วเป็นแบ็กซ้ายที่แบบปฏิกิริยาเกมรับดีอ่ะคุณคิดดูอ่ะคุณจะได้แบ็กซ้ายสายเกมรับมาเพิ่มแล้วก็เติมเกมรุกได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แนวทางนะครับว่าจะชอบกันแบบไหนนะครับผมแต่สำหรับผมอ่ะคือถ้า ถ้าเล่น full มาดริดเนี่ยเอายืนเซนเตอร์คู่กับเอ่อลูดิเกอร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดอาราบาได้แต่ไม่ได้ทำ full มาดริดไว้เนี่ยถ้าอัพแบบตามผมที่ผมอัพตอนต้นคลิปเนี่ยคือคุณสามารถเอาไปเล่นได้แต่ตำแหน่งนะครับจับลงทีมไว้ตัวไหนไม่ฟิตเนี่ยก็เอาอาราบาลงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายเซนเตอร์หรือว่ากองกลางหรือ ดี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับสำหรับ full มาดริดเนี่ยถ้าเกิดเป็น full ปัจจุบันนะครับผมมิลิเตาผมว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตมีร่างพิเศษของมิลิเตาออกมาเนี่ยสรีระของเขา pattern ค่าพลังของมิลิเตาเหมาะกับการเล่นเป็นเซนเตอร์แล้วส่วนสูงดีด้วยนะครับผมส่วนอาราบาเนี่ยจับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนเมนดี้ไหมหรือไม่ก็เอาไว้แบบเออตัวไหนไม่ฟิตนะครับตัวไหนหัวตั้งมากกว่าเอาเอาเอาอาราบาเนี่ยยืนแทนได้หมดเลยนะครับหลายๆตำแหน่งที่ผมบอกไปนะอันนี้สำหรับ full มาดริดนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจของอาราบาร่างนี้นะครับ Defensive Awareness เนี่ยโอ้โหโดดมากค่าพลังนี้โดดมากนะครับผมลงมาช่วยเกมรับได้ดีนะฮะจังหวะการ มีปฏิกิริยาต่อเกมรับเนี่ยลงตำแหน่งได้ไวเหลือเกินนะครับลองไปเล่นกันดูแล้วลองสังเกตกันนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณนัสลีนด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี รีวิวรวมถึงน้องจิวที่เป็นคู่รีวิวด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
アラバ、左サイ ド上がっていきます。
I thought I would never be fine.
モドリッチからアラバ、
I strive just to say I'm alright.
アラバ、クロス入れてくる。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ヘディング、こぼれた。
I've seen a lot of change,
ペドリ、このボー ルに 触ります。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
シ ュート。
But all will be okay. I move on each and every day.